สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Pmc Fighter ครับ แหมก็ไม่ได้กลับมาทำคลิปซะนานนะผมส่วนใหญ่ก็ทำคลิป short เนาะก็คลิป short กระแสค่อนข้างจะดีครับผมทำให้ยอด sub ของช่องเนี่ยขึ้นมาถึง สามพันแปดร้อย sub แล้วนั่นเอง เย่อีกหนึ่งอ่าอีกไม่กี่อึดใจก็อาจจะขึ้น สี่พัน sub แล้วก็ หวังว่าจะมีวันที่ Pmc Fighter ได้โล่แสน sub ไม่ก็ล้าน sub กับเขาบ้างเนาะ ก็ว่ากันไปหน้านะผม อันนี้ก็อยู่กับสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราผมกับ Discord Kk Remote Fight นั่นเองนะผมก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับผมกับพัสดุของการ์ด promo นั่นเองของผมก็จะเป็น promo สองเซตเนาะจะมีของอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็จะเป็นของอ่าคนธรรมดานะครับผม ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมจะมาแกะในส่วนของ อ่าอันไหนก่อนดีเอาของคนธรรมดาก่อนแล้วกันอันนี้คือคนที่ไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมผมเพราะว่ามีเรื่องงานเรื่องอะไรเข้ามาด้วยนั่นเอง ก็ผมจะลงในส่วนของวันที่อ่า April นี่เดือนอะไรวะ April เมษาเนาะ ผมลงกิจกรรมของ Fight from Home V แล้วก็ D นั่นเองก็ไปแจกไก่ให้เพื่อนๆเล่นกันนั่นเองนะครับผม ก็มาเริ่ม unbox กันเลยแล้วกันเนาะถ้าในคลิปมีเสียงกระตุกหรือว่าเสียงอ่าแบบไมค์ช็อตหรือภาพมันวับวับติดๆดับๆยังไงก็ต้องขออภัยเนาะเพราะว่ายิ่งอัดนานโทรศัพท์มันยิ่งร้อนนั่นเอง ก็มาแกะกันเลยแล้วกันนะครับผม ปับนะดูซิ promo รอบนี้เป็นอะไร ผมลืมหมดแล้วเนี่ยว่ามีอะไรมั่ง ชึบ นี่นะ อ่า คว่ำไว้ หนึ่งสองสามชึบ อ่าปรับปุ๊บเปอร์เตอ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  โอเคครับผม อ่านี่จะเป็น promo ของ สองวันนะครับผมที่ลง format แวน V และแวน D ใบแรกผมมาจาก Nation รันเกตกับ Gravidia Petel ความสามารถนะครับผม auto rear guard เมื่อโจมตีฮิตในการต่อสู้ที่อยู่ในนี้ boost เลือกการ์ดอุกกาบาตเอออุกอะไรเมื่อกี้พูดเมื่อกี้พูดว่าอะไร เลือกอุกกาบาตจาก drop zone ไม่เกิน สอง ใบ นำการ์ดเหล่านั้นไปไว้ใต้กองตามลำดับใจชอบ ถ้าคุณนำกลับเข้ากอง สอง ใบ retire unit นี้และจั่วหนึ่งใบ ก็กราวิเดียผมมันเล่นกับอุกกาบาตแหละ เพราะว่าเขาเรียกอะไรนะแค่ได้ over ก็ชนะแล้ว Vanguard กำลังร้องไห้ผมสำหรับคนเล่นกราวิเดียอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ก็ถือว่าเป็นการ์ดหนึ่งใบที่ค่อนข้างจะดีนะ เอามาวนของอุกกาบาตได้นั่นเอง ใบต่อไปกับ Nation Dark State กับ d e v o l o s Diver เอ เม เอ เม ความสามารถ auto เมื่อ unit นี้ลงสนามช่อง rear guard counter blast หนึ่งไปค่า cost เลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบที่มีคำว่า Boost ในชื่อการ์ด unit นั้นพลังขึ้น ห้าพัน จนจบ turn ถ้าคุณเลือกการ์ดเกรดสี่ counter charge และ soul charge ว้าว สาย boost นี่บอกเลยว่าใส่ไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ใบกำลังดีนะครับผมเล่นได้แน่นอน ใบถัดไป ของ Nation Stoicheia อ่าพัทพารันราฟิลอสความสามารถ auto เมื่อ unit นี้ลงสนามช่อง rear guard counter blast หนึ่ง call plant token ไม่เกิน หนึ่ง ใบ ใช่ไหม call plant ไม่เกิน สอง ใบลงช่อง rear guard ก็ระบุว่าเป็น plant ห้าพัน แล้วก็ critical หนึ่งและมีความสามารถในการ boost นะครับผม ถ้าจำไม่ผิดคือ plant ของภาค Vanguard Overdress กับ plant ภาค V เนี่ยอาจจะเล่นด้วยกันได้นะ ถ้าจำไม่ผิด อ่าใบต่อไป Dark State แล้วกับ Depression Xavier อืมไม่ใช่ภาษาคุกเนาะก็อย่าอย่าอย่าโยงไปทางนั้นนะไม่ดีไม่ดีความสามารถ auto rear guard นะ เมื่อจบการสู้ที่ vanguard ของคุณที่มีคำว่า Baromagnes ในชื่อการ์ดโจมตี counter blast สอง retire unit นี้ เลือกการ์ดจากใน soul ของคุณ สิบ ใบนำการ์ด อ่าเลือกการ์ดใน soul สิบ ใบก่อน แล้วก็เอาที่เหลือที่ไม่ได้เลือกจากใน soul เนี่ยกลับเข้ากองการ์ดสลับกอง ว้าว หมดปัญหา Baromagnes อ่ากองการ์ดหมดนั่นเองนะครับผม แต่จ่ายต้องสอง counter blast เนี่ยบาโรก็กินหนึ่ง counter blast แล้ว อ่าใบสุดท้ายจะเป็นของ Nation Dark State กับ จักรพรรดิมังกรนรกปีศาจฟาฟนิวความสามารถ Continue การ์ดอ่าคุณสามารถใส่ฟาฟนิวได้เพียงหนึ่งใบในกองการ์ดเท่านั้น auto vanguard เมื่อเริ่มต้น main phase ของคุณ คู่แข่งเลือก rear guard ของตัวเองหนึ่งใบ retire unit นั้น ถ้าอ่าและถ้าคุณยังไม่เคยทำการ ride ใน turn นี้ unit นี้พลังบวกขึ้นหนึ่งหมื่น critical ปัดหนึ่งจนจบ turn เอ้ไม่ต้อง persona อะไรก็เก่งได้เนาะ แล้วก็ auto vanguard เมื่อ rear guard คุณอ่าไม่ใช่ rear guard คุณสิ เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูก retire ใน turn คุณ ค่า cost นำการ์ดจากบนมือของคุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul เพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ auto vanguard once per turn เมื่อจบการสู้ที่ unit นี้โจมตี ถ้าจำนวนผลรวมเกรดของการ์ด Dark State ใน soul คุณเป็น สิบสาม ใบหรือมากกว่า counter blast สอง stand unit นี้และ drive ลบหนึ่งจนจบ turn ว้าว ก็ถือว่าค่อนข้างจะเก่งแล้วก็สำหรับฟาร์นิวนั่นเอง แต่ใส่ได้แค่ใบเดียวนะ แล้วก็อันนี้เป็นฟลอยปั๊มนูนนะครับผม แล้วก็นี่เห็นไหมเห็นเห็น glitter อะไรไหม นี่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 ที่เป็นเส้นๆอย่างนี้ ปั๊มนูนด้วย อ่า อันนี้คงไม่ต่างกันเนาะ เพราะว่าผมชนะแค่อย่างละสองถึงสามเกมเอง โอเค ก็ถือว่าได้อย่างละสี่ครบถ้วนนะครับผม ส่วนฟาร์นิวก็เดี๋ยวเก็บใส่กรอบ โอเค อันนี้พักในส่วนของ อ่า เซตของสามัญชนเนาะ ต่อไปเดี๋ยวไปดูที่เซตของอินฟลูเอนเซอร์กัน อ่ะเดี๋ยวตัดภาพก่อนโทรศัพท์เริ่มร้อน มาครับ ต่อมาก็เป็นเซตของอินฟลูเอนเซอร์เนาะ ก็ขอบคุณอ่าแอดมินมาโคโตะครับผมที่สนับสนุน channel เล็กๆ อย่าง Pmc Fighter นะครับผม เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีการสนับสนุนครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาในส่วนของช่อง Pmc Fighter นะครับผม ก็เดี๋ยวเอาไว้ลุ้นกันแล้วกันว่าจะผ่านหรือเปล่า อ่า มาดูกันนะ promo หนึ่ง ชึบเซตที่สองออกมาสิ อ่าชับหนึ่งสองสามอ่าเซซิเลียหนึ่งสองสามฟาฟนิวอ่า ผมจะเอาของแวนการ์ดแวนดีก่อนแล้วกันเนาะ นี่ครับอันนี้แยกซองของแวนวีออกก่อน คือถ้าภาพไม่ตรงกับเสียงต้องขออภัยนะครับ อันนี้คือเป็นการอัด long take นะครับผม เพราะว่ามันมีโอกาสผิดพลาดกันได้แหละ มันโทรศัพท์ไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนนะนะ อ่า อย่างแรกคือฟาฟนิวสี่ใบนะครับผม ตอนนี้ผมมีฟาฟนิวหกใบแล้ว เดี๋ยวเอาใส่กรอบไว้ ใบอ่า อันนี้จะเป็น critical ของร้านเกตผมกับที่รักของฉันโมจินะครับผม สี่ใบ แล้วก็เป็น Perfect Guard ของ Nation Dragon Empire ผมกับคมดาบแสงจันทร์แห่งการลงทัณฑ์อากายูมิ ก็ถ้าจำไม่ผิดการ์ดใบนี้เคยออกมารอบหนึ่งแล้วเนาะถ้าจำไม่ผิดในส่วนของ art skin ไทย ใบต่อไป ชึบ อันนี้ก็จะเป็นเซตที่ลงในส่วนของ Discord แหละถ้าจำไม่ผิด อ่าเป็นเอเม ซาเวีย อ่าราฟิรอส แล้วก็กาวิเดียเพลเทลนะครับผม ก็ประมาณนี้ผมอันนี้ไม่อ่าน skill เพิ่มแล้วเพราะว่าเป็น skill เดิม นี่ขออนุญาตเก็บว่าผม art skin ไทย ถ้ามีโอกาสเก็บก็เก็บให้ครบผมเอามาใส่กรอบโชว์นั่นเอง ก็ที่ผ่านมาผมขาย skin ไปก็ตั้งเยอะนะสำหรับ skin art ไทย ก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมีเงินเมื่อไหร่เดี๋ยวผมไปตามเก็บมาใส่แฟ้มแล้วก็เอามาอวดตอนสิ้นปีนั่นเอง อ่าแล้วก็ความพิเศษนะผม การนี้ฟลอยจากนูนนะจ๊ะ อ่าไม่โฟกัสแล้วกล้องฮัลโหล เนี่ยโทรศัพท์กากอะไรเงี้ยนี่นี่นี่เหมือนกับฟาร์นิวเลย ช่วงช่วงตรงนี้ถ้าใครเพื่อนๆคนไหนได้แล้วจะรู้นะผมว่ามันเป็นฟอยล์แบบไหน texture เดียวกับฟาร์นิวนะผม แค่ในส่วนของตรง ตรงไหนวะเอ้ยมันปั๊มหมดเลยเออเราจะพูดซ้ำทำไม โอเค อันนี้เป็นของ Overdress นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะไปของ Format Band V ที่ผมรักกันนั่นเองนะครับผม มาครับ เมื่อกี้ก็ตัดน่าจะตัดภาพไปแหละ เพราะโทรศัพท์มันร้อนเนาะ ก็อันนี้จะเป็นของ Vanguard วี ไฟ นะครับผมที่ผมรักที่สุด ก็จะเป็นใบแรกก็เป็นเซซิเลียเลย อันนี้เอาออกมาก่อนชึบหนึ่งชึบสอง อ่ะ เอ๊ะ ของแวนแวนดีแล้วเหรอ อ่ะ ของแวนดีต่อแล้วกัน ใบแรกกับ อ่าคาร์ดินัลแฟงอาไดความสามารถ auto เมื่อ unit นี้ลงสนามช่อง rear guard ถ้าโล่ของคุณเป็น Abyssal Dark Knight อ่า counter blast หนึ่ง call กองทัพเงาโทเค็นหนึ่งใบลงช่อง rear guard เล่นกับในส่วนของออฟฟิศ อ่าต่อไปเคเทอร์กับนักกวีบรรเลงสวรรค์ลูโททีความสามารถ auto rear guard เมื่อ unit นี้ boost unit เกรดสามหรือสูงกว่า ถ้าเป็นการคุณมีคำว่าบาร์ทีออนในชื่อการ์ด unit นี้ได้รับพลังขึ้น ห้าพัน จนจบ turn ก็จริงๆบาร์ทีออนคงไม่ใส่กันหรอกมั้ง เพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ก็ไปใส่ในส่วนของเกรดสามกันหมดนั่นแหละ แต่ใส่ไว้ไปสองใบก็อาจจะได้ใช้มั้ง แต่ส่วนใหญ่ผมก็เห็นเขาใส่ Painkiller กันนะนะ อ่านี้ Dragon Empire กับ พระยุทธแห่เอ่อชื่ออะไรเนี่ยพระยุทธแห่งเปลวเพลิงโคคัง ความสามารถ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีฮิตถ้ามี unit ที่อยู่ในสภาพ overdress จั่วการ์ดหนึ่งใบ ไม่ได้ใช้นะผม อันนี้เอามาประดับฝาบ้านเฉยๆ Dark State กับ ผีเสื้อมายาสีม่วงฟานจู ความสามารถ auto เมื่อ unit นี้ลงสนามช่อง rear guard ถ้าคุณมี unit ห้าใบหรือมากกว่า counter blast หนึ่งเป็นค่า cost soul charge สามจากนั้นถ้าการ์ดใน soul มี สิบ ใบหรือมากกว่า เลือกเป็นการของคุณหนึ่งใบ unit นั้นพลังบวกขึ้น ห้าพัน จนจบ turn แหม skill แบบนี้ไม่บอกก็รู้นะว่ามาเล่นกับสายไหน ใช่ครับผมมันเอามาเล่นกันในส่วนของสายบาโรแมกเนตนั่นเอง ก็ของ sup ก็เยอะนะแต่เฮียแกไม่มีร่างใหม่นี่ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าเป็นในส่วนของ Vanguard ภาษาญี่ปุ่น หรือว่ามีแล้ววะเออน่าจะมีแหละถ้าจำไม่ผิด ก็ดูมันผ่านเนาะอันนี้แวนดี้ผ่านไป ต่อมาเป็นแวนวีจริงๆ ใบแรกครับผมกับทหารเสือแห่งดอกลิลลี่หนามเซซิเลีย reverse นะครับผมอู้สวยมากๆผมปั๊มสีเขียวด้วย ในกล้องอาจจะดูไม่ค่อยเห็นนะครับผมอันนี้ ประมาณนี้แล้วกันของจริงสวยนะทำไปเล่นไปอ่ะเดี๋ยวผมเอาของที่ว่าเป็น promo ร้านค้ามาเทียบให้ดู อ่ะชึบนี่ใส่กล่องไว้อย่างดี อ่ะมาเทียบกันฮะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูดูดูความต่าง ก็เอาจริงๆถ้าไปใส่กันดีออสก็คงจะใส่เป็นปั๊มสีเขียวตาม clan นะครับผมส่วนนี้จะเอาไว้ใส่เล่นใน deck นั่นเอง ก็ใครสำหรับใครที่รอทหารเสือ reverse ก็รอกันไปยาวๆแล้วผมซีรีส์ของ Vanguard V ที่เป็น deck profile ผมกล่าวว่าเดี๋ยวรอพวกเหล่า reverse unit ออกให้หมดก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปยาวๆแบบ อ่า unit reverse สักสิบห้าสิบหกตัวครับผมมันมีกี่ตัวนะของเก่าจำได้ว่ามีสิบสามตัวถ้าจำไม่ผิดนะถ้าไม่รวมลิงโจ๊กเกอร์ อ่าของใหม่มันเพิ่มมากี่อันนะเพิ่มทาจิกาเซเพิ่มออราเคิลทิ้งแท้งเพิ่มเจเนซิสเพิ่มสไปบาร์เทอร์โอ้เพิ่มมันตั้งสี่ clan นะผมถ้าที่นับได้ตอนนี้ ก็เงือกกับเกียร์โคนิเคิลก็ยังไม่มีตัวตนอยู่อยู่เหมือนเดิมเนาะ ขอความสามารถเซซิเลียผมไม่อ่านแล้วกัน เฮ้ยอันนี้ของบรรกาศดีอีกแล้วกับเจ้าหญิงแห่งถ้ำเพชรมรกตเมเบิร์น อ่าเมเบิร์นความสามารถนะผมการ์ดใบนี้จะนับว่าเป็น Steam อ่า Steam Deviate Dragon ด้วยก็จะเป็น unit สองชื่อนะผมไว้เล่นกับสายของคีออสนั่นเอง ก็คีออสเห็นเขาบอกว่ามาแรกๆยังไม่เก่งใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรผมด้วย skin เซิร์ฟไทยของเรา unit หนึ่งใบจะมีชื่อสองอันทำให้ skill ของคีออสเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อ่าเทคก็ auto เหมือนเดิมเนาะเมื่อจบการสู้ที่มัน boost เอาตัวมันเข้า soul เลือก unit หนึ่งตัวบวก สองพันที่เข้า soul ไปถัดไปก็จะเป็นของ Lyrical Monasterio ผมกับสีชมพูกับไปพร้อมกันปีกที่โบยบินในท้องฟ้าแอนเทีย โหชื่อซะยาวไม่มี skill อะไรแต่น้องน่ารักนะครับผม ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับในส่วนของ Influencer Set และเป็นสปอนเซอร์ของ Discord เค เค Remote Fight ผมพูดอะไรวะ เอาใหม่ ก็จบลงมาแล้วผมสำหรับการรีวิวในส่วนของ การ์ด promo จาก Discord เค เค Remote Fight ที่เป็นสปอนเซอร์กับ Pmc Fighter มาตั้งแต่เนิ่นนานนะครับผม ก็ระหว่างผู้ผมจะเอามาเรียงๆกันแหละว่ามีอันไหนที่ อ่าได้มาบ้าง โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าหากว่าใครอยากเล่นการ์ดทุก format นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Vanguard V Vanguard Normal Fight หรือเรียกว่า Premium หรือจะเป็นของ Overrate ก็สามารถเข้าไปเล่นได้ที่ Discord เค เค Remote Fight ที่ผมขึ้นไว้หน้าคลิปได้เลยนะครับผม ก็เงื่อนไขการเล่นเงื่อนไขการสมัคร และเงื่อนไขการ รับรางวัลหรือทำกิจกรรมใน Discord ผมก็เคยทำไว้นานมาแล้วนะผมก็ถ้าใครอยากให้แบบอ่าไหนๆคลิปมันก็นานแล้วทำใหม่สักรอบนึงก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะหาเวลาว่างๆมานั่งทำใหม่ให้นั่นเองครับผมจะได้ทันกับยุคปัจจุบันนั่นเอง สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะผมว่าจะเป็น deck profile ดีๆ อ่าไออะไรอีกนะคลิป short แบบรั่วๆหรือคลิป short แบบมีสาระก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยผมสำหรับ การทุกการติดตามแหมไม่ได้พูด อ่าออกกล้องสนานเริ่มพูดลิ้นรัวแล้วเอาเป็นว่า see you again นะครับผมอ่า have a nice day กับทุกคนครับฝันดีครับผม